ไม่รู้ว่าน้องชายของแฟนเล็กหรือน้องสาวของเราไม่ฟิตกันแน่เวลาทำการบ้านแล้วรู้สึกไม่ฟิน จริงๆก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะครับเพราะว่าความเสียวความฟินเนี่ยมันเกิดจากการที่มันเสียดสีกันแบบมีอารมณ์ของอวัยวะทั้ง2ชิ้นนะครับวิธีการที่เราจะทำเพิ่มได้คืออันที่1คือเราจะเพิ่มขนาดน้องชายโดยการใช้ฟิลเลอร์ก็ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราแก้ด้วยคนอื่นไม่ได้เราจะต้องแก้ไขด้วยตัวเราเองนะครับโดยการที่ทำให้น้องสาวของเรากลับมาฟิตวิธีการง่ายๆนะครับที่ทำได้ที่บ้านเองก็คือการฝึกขมิบนะครับทำทุกๆวันได้เลยแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้หรอกนะมีความไม่สม่ำเสมอก็อาจจะแนะนำเป็นอีกวิธีหนึ่งก็คือการร้อยไหมคือการใช้ไหมกลุ่มของ PDO ก็ได้ครับที่สามารถที่จะสลายได้เองสารที่ไม่ได้ตกค้างในช่องคลอดของเรานะครับร้อยเข้าไปทำให้ช่องคลอดเนี่ยมีการวางโครงสร้างเกิดขึ้นนะครับหรือการใช้ร่วมกับ Platelet Rich Plasma นะครับหรือ PRP ที่เรารู้จักกันก็คือใช้เลือดของเรานะครับมาปั่นด้วยความถี่คงที่จะได้เลือดที่เป็นพลาสมาออกมานะเป็น platelet ความเข้มข้นสูงซึ่งมี growth factor อยู่นั้นด้วยก็จะกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนพร้อมกับไหมได้ด้วยนะซึ่งทำให้ประสิทธิภาพนั้นดียิ่งขึ้นครับ